สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิต ช่องที่ปรารถนาที่จะให้ทุกคนได้กลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองกลับมาขอบคุณชีวิตตัวเองค่ะ เอ่อ สำหรับวันนี้เนาะ สิ่งที่อยากแบ่งปันกับทุกคนนะคะ ก็ต้องบอกว่าในชีวิตคนเราเนาะ ก็ทุกคนลองลองฟังไปเรื่อยๆเนาะ ต้องบอกว่า แล้วให้เราทุกคนนะเวลาที่เราฟังเนาะ ให้เรามองย้อนกลับมาที่ชีวิตเราด้วยเนาะ อืม เผื่อสิ่งที่นุชพูดหรือแบ่งปันนะคะ จะเป็นกุญแจช่วยไขเข้าไปใน สิ่งที่คุณเจอเนาะ หรือสิ่งที่ คุณกำลังต้องการคำตอบในชีวิตนะคะ อืม เอ่อ ต้องบอกว่า ในชีวิตคนเราเนาะ ไม่มีใครเลยบนโลกใบนี้เนาะ ต้องบอกเลย ไม่มีใครไม่เคยเจอปัญหา ไม่เคยมีใครที่จะไม่เจอบททดสอบ อืม และต้องบอกว่า และเราทุกคนน่ะ ก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง ไม่ว่าจะผ่านมาได้ด้วยดี หรือไม่ดีก็ตามอ่ะ แต่เราต้องผ่านตรงจุดนั้นมาทุกคน อืม ถ้าเกิดเราสังเกตมองย้อนไปในชีวิตดีๆเนาะ อืม ซึ่งการผ่านมาตรง เอ่อ สถานการณ์หรือเหตุนั้นน่ะ สถานการณ์หรือเหตุการณ์นั้นมาได้อะ มันก็มาจากประสบการณ์เราณตอนนั้นเนาะ ว่าเรามีความเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้นมากแค่ไหน มันก็มีอยู่สองแบบเนาะ ก็คือหนึ่งคือหนึ่ง หนึ่ง โอ๊ย เอาใหม่ทุกคน <laughs> หนึ่งคือเราเลือกที่จะทำความเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้นไหม เออ หรือสองเราเลือกที่จะหนี หนีออกมาค่ะทุกคน เออ มันมีสองแบบนะ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนาะ หนึ่ง ถ้าเกิดเราเลือกที่จะทำความเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้นนะคะทุกคน เมื่อเราเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้นแล้วอะ เวลาที่ เอ่อ มันมีบททดสอบคล้ายๆกันหรือสิ่งต่างๆเข้ามา เราจะสามารถที่จะผ่านมันไปได้สบายเลย หรือสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มันจะไม่กลับมา ให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือรำคาญใจอีกแล้วเนาะ มันก็จะออกไปจากชีวิตเรา แต่ ถ้าเกิดคุณเลือกสิ่งที่สองเนาะ อืม เลือกหนีออกมาเนาะ หนีออกมาจากสิ่งสิ่งนั้นโดยที่ เรายังไม่ได้ทำความเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้นเลย สิ่งสิ่งนั้นนะคะ มันก็จะเป็น ปมหรือมันเป็นสิ่งที่มันยังติดค้างอยู่ในใจของเรา และสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มันก็จะกลับมาในรูปของเหตุการณ์ สถานการณ์ต่างๆเนาะ เข้ามาในชีวิตเราที่วนเวียนซ้ำๆ อืม เราเคยสังเกตชีวิตตัวเองไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เออสิ่งที่นุชกำลังจะแบ่งปันก็คืออยากให้เรากลับมามองเนาะวันนี้ที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเวลาที่เราเจอคน toxic กับชีวิตเราอะไรเงี้ย ให้เราให้เราออกไปจากสิ่งนั้น <laughs> ให้เราให้เราแบบว่าเฮ้ยออกจากคนเหล่านั้นเลยอะไรเงี้ยเออ ออกไปแบบ พาตัวเองออกจากจุดจุดนั้นไปอะไรเงี้ยเออสิ่งนี้ก็ไม่ได้ผิดนะทุกคน สิ่งนี้ก็ไม่ได้ผิดเออมันไม่ได้มีอะไรผิดหรือมันไม่มีอะไรถูก แต่มันกำลัง เอ่อ บอกแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เฮ้ยถ้าเกิดในวันหนึ่งอ่ะที่เราเจอคน toxic ในชีวิตเนาะจุดจุดเนี้ยแล้วเราก็หนีเออหนีจากที่ที่เนี้ยเออฉันไม่ชอบละฉันเบื่อผู้คนที่นี่จังเลย แล้วฉันก็ย้ายไปอยู่ที่สังคมใหม่อีกที่หนึ่ง พอสุดท้ายอะค่ะพอเราไปเจอสังคมใหม่เราก็จะเจอกับผู้คนแบบนี้อีกอะทุกคน ไปเจอไปที่ใหม่เราก็เจอกับคนแบบนี้อีกอะเพราะว่าข้างในของเราอะ เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้มีการแบบทำความเข้าใจหรือ หรือกับกับผู้คนหรือกับเหตุการณ์เหล่านี้เพราะฉะนั้นไปที่ใหม่เราก็จะเจอแบบนี้แล้วเราก็จะต้องหนีหนีไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆแล้ว เอ่อสิ่งที่คุณเจอเดี๋ยวมันจะเจอหนักกว่าเดิมเออ เพราะฉะนั้นค่ะจะบอกว่าเหตุการณ์ผู้คนสถานการณ์นะคะ ที่เข้ามาทดสอบเราเนาะ กำลังมาเขาเรียกว่ากำลังมาให้เราอะ ได้ค้นหาเรียกว่าได้ค้นหาโอกาส หรือสิ่งที่ดีในสถานการณ์นั้นน่ะว่าเราจะสามารถเป็นคนที่ บวกได้แค่ไหนเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าใจกับผู้คนได้ได้แค่ไหนซึ่งสถานการณ์เนี่ยนุชต้องบอกเลยว่านุชเจอ นุชเจอมาแล้วทุกคนแล้วนุชก็อยากจะหนี หนี <laughs> แต่สุดท้ายอะค่ะสิ่งที่นุชได้เรียนรู้อะ สิ่งที่นุชได้เรียนรู้เฮ้ยมันไม่ใช่ทางออกที่เราจะหนีแต่ทางออกที่ถูกต้องก็คือ ที่นุชแบบ ได้รับคำแนะนำจากครูครูบาอาจารย์แล้วมันดีมากๆเลยอะ เออไม่ว่าเราจะอยู่ตรงจุดไหนอะเราจงเป็นความสว่างนะตรงที่จุดนั้นอะ เออ พอคำนี้เข้ามาเรารู้สึกว่าเออใช่เราไม่จำเป็นต้องหนีอะอืมเราสามารถที่จะเป็นแสงสว่างตรงจุดนั้นว่าได้ ไม่ว่าอืมเราจะเจอสถานการณ์ที่คนเออจะคิดแบบคิดลบแค่ไหนอะเออ เออถ้าเราอะถ้าเราปรับต้องบอกว่าปรับภายในตัวเราเองเนาะปรับคลื่นพลังงานภายในแล้วเออส่งความรักเออส่ง ต้องบอกว่าพอเวลาที่แบบเราเข้ามาเรียนสายพลังงานนะคะทุกคน เออเราจะรู้จักวิธีการที่จะ ปกป้องตัวเอง <laughs> สร้างเกราะเนาะ สร้างเกราะพลังงานปกป้องตัวเอง แล้วรู้จักที่จะคลีนล้างตัวเอง แล้วก็รู้จักที่จะ เอ่อส่งพลังงานความรักเนาะ ให้กับ ให้กับเอ่อคน ให้กับบรรยากาศหรือผู้คนตรงนั้นได้ เออ ต้องบอกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนจากวิธีการนี้โดยการส่งมอบความรัก เออ ให้กับสถานการณ์เหล่านั้นที่เราเจอตรงหน้าที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเจอหรืออยู่กับสถานการณ์เหล่านี้เลย โอ้ ทุกคน นั่นแหละ แล้วก็มันก็เลยทำให้ เอออย่างที่ครูครูบาอาจารย์บอกเลยค่ะ จากที่ เออมันมันมืดเนาะ มันกลายเป็นสว่าง มันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะทุกคน มันทำให้เราไม่จำเป็นต้องหนี จริงทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เอ่อที่นุชได้เรียนรู้เนาะ มันอยู่ที่ใจเราเองทั้งหมดอะอยู่ที่จิตของเราทั้งหมดเลยค่ะ ว่า เมื่อสถานการณ์เข้ามาตรงนั้นอะเฮ้ย เราจะ เรียกว่าเฮ้ยเราจะปรับปรับจูนตัวเองยังไงเออตรงนั้นมากกว่าค่ะ ถ้าเกิดเราไปต่อต้านเราก็รู้สึกว่าไม่ชอบไม่ดีแล้วก็ เอ่อไปใช้พลังงานลบใส่อะค่ะทุกคนเนาะมันก็ยิ่งมันก็ยิ่งขยายอะความลบตรงนั้นมันยิ่งขยายใหญ่ขึ้นอะเออ แต่ถ้าเกิดเราใช้ด้านบวกพลังงานที่ดีอะค่ะแล้วก็เป็นความรักเนาะใส่เข้าไป เออต้องบอกว่าสิ่งต่างๆเนาะ ความรักเออมันชนะทุกสิ่งค่ะทุกคนเนาะ ก็ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องใช้ใช้พลังงานตรงนั้นความรักความเมตตาเนาะเข้าไป แล้วเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราสามารถที่จะ เอ่อเป็นในสิ่งสิ่งนี้ได้เออเราไม่จำเป็นต้องต้องหนีเออต้องหนีไปกบดานเลยแต่เราจะเป็นความสว่างไสวในที่ที่นั้นน่ะเออทุกคน แล้วบอกนุชรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันดีมากเลยอ่ะเออ มันก็ทำให้นุชได้ก้าวข้ามจากสภาวะตรงนั้นด้วยเนาะ และนุชเชื่อว่าเออมีหลายๆคนน่ะที่เคยเป็นความรู้สึกแบบนุชที่ เราไม่อยากอยู่จุดนี้เราอยากออกไปเราอยากหนีอ่ะเออแต่เชื่อเถอะทุกคนไม่ว่าเราหนีไปที่ไหนก็ตามอ่ะเราก็จะเจออีกเมื่อไรก็ตามที่ เราไม่ได้เรียนรู้ที่จะ ปรับ สภาวะข้างในจิตใจเราอ่ะเออที่เราพร้อมที่จะแบบเผชิญหน้ายอมรับความจริง แล้วก็ใช้พลังงานบวกความรักที่มีอยู่ในใจของเรานี่แหละเออยกระดับ ขึ้นมาเออทุกคนเนาะ ก็ต้องบอกว่า <laughs> สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ล่ะค่ะทุกคนเนาะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจเนาะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะชีวิตจริงๆแล้วอ่ะมันมีอะไรให้เราเรียนรู้แล้วก็ แล้วก็ น่าเรียนรู้อ่ะเออพอเรียนรู้แล้วเราพอเราเข้าใจอ่ะทุกคน เราจะรู้สึกว่าให้มันมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆเพราะฉะนั้นจง ยอมรับความจริงเรียนรู้กับมันนะคะอืมกับชีวิต แล้วก็ขอบคุณชีวิตตัวเองเยอะๆ ที่เราแบบสามารถที่จะมาอยู่ตรงจุดๆเนี้ยที่เป็นเราอ่ะมันยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกคนนะสวัสดีค่ะ